สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านนะครับ
เอาวันนี้คุณกิติเอาแค่นี้ทำไมไม่พูดอ่ะ
อาจารย์ เดี๋ยว ไม่ใช่ผมขำทีมงานอาจารย์เคยขึ้น <laughs> รถเมล์ไหม
เอา ผมเนี่ยที่บ้านยากจนนะ
ครับ
ยากจนนะกว่า
โอ้นี่ดูไม่ออกด้วยอาจารย์ยากจนเนี่ยดูไม่ออกเลยเนี่ยดูโอ้โหโงเฮงนี่เศรษฐีมหาเศรษฐีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย
นี่จะเป็นดังมัน
อะไรเนี่ย
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วเนี่ยทุกคนรู้จักกันทั้งประเทศนี่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อาจารย์บอกยากจนได้ไง
เมื่อก่อนนี้
แต่โงเฮงไม่โงเฮงว่า น่าจะรวยแต่กำเนิดแล้วอาจารย์เนี่ย
น่าจะรวย น่าจะรวย แต่มันไม่รวย
อ๋อแต่ไม่รวยใช่ไหมยากจนไหมคืออาจารย์ยากจนใช่ไหม
เมื่อก่อนนี้จนแต่ตอนนี้มันรวย
โอ้จนมากเลยอาจารย์
เข้าใจป่ะเนี่ย
ไม่ได้รวยธรรมดาได้ดังด้วยอาจารย์นะ
เอ้า ธรรมดา
อะไร
มันออกรายการนี่โอ้โหทั่วประเทศ
เออ ใช่ไหมฮะคนดูทั่วประเทศเนี่ย
เอ้า คุณ FC เท่าไหร่
ตอนนี้เป็นหลักพันคนแล้วนะตอนนี้มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอาจารย์
อะไร FC มันคน FC มันคงไม่ได้เกิดแล้ว หลายหลายพัน
โอ้เหรอฮะไม่ตอนนี้เราเพิ่งตั้งขึ้นมาอาจารย์
ออกมาตั้ง
นี่มันตอนนี้มันไหลขึ้นเป็นพันคนแล้วอาจารย์
เป็นพัน
ต่อไปก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนคนน่ะ
ต่อไปนะ
โอ้คนรู้จักเราทั่วประเทศแล้วตอนนี้อาจารย์
โอ้โห
ต่อไปอาจารย์ไม่ต้องเดินเองอาจารย์จะลอยลอยไปเลย
นี่สุดยอดดิ ไม่ต้องเดิน ลอยไปเลย
ว่าเดินไม่ติดดินแล้วอาจารย์ตอนนั้นอย่าลืมผมนะอาจารย์นะ
อ้าว
ขออาจารย์ด้วยได้ไหมอาจารย์
คุณน่าจะลืมผม
โอเคเราเข้าเรื่องแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ผมลืมคนคุณจะลืมผมดิ
เราเข้าเรื่องโอเคสมัยก่อนอาจารย์ก็เคยนั่งรถเมล์ใช่ไหม
อ้าวรถเมล์นั่งดิ
เหรอแล้วเรืออาจารย์เคยนั่งไหม
เรือเคยนั่ง
เหรอ
ก็บ้านผมอยู่คลองสำวา
เอาเหรอครับ
เขตมีนบุรีตอนนี้แยกเป็นคลองสำวานั่งเรือสองตอนนั่งเรือโดยสารเนี่ยกลับบ้านผมอ่ะ
ครับ อาจารย์นั่งเรือไปเนี่ยอาจารย์เรือมันเออัดยัดเยียดไหมอาจารย์ที่นู้นทางนู้นผมไม่รู้อาจารย์ไม่เคยไป
โอ้ยเยอะแยะอัดเทียบผู้หญิงนั่งติดผู้ชายผู้ชายนั่งติดผู้หญิง
เหรอ เอาเหรอ แล้วอาจารย์เคยไปทำ
ไม่เต็มไม่ออก
เหรอแล้วอาจารย์ไปเคยไปโดนสัมผัสอะไรผู้หญิงอะไรบ้างอาจารย์
ไอ้ผมเนี่ยไม่เคยคุณเนี่ยเคยหรือเปล่า
ผม
ถามคุณเนี่ย
บอกไม่ได้อาจารย์ผมเนี่ยก็มีเหตุการณ์เหมือนอาจารย์ ก็สมัยก่อนผมทำงานประจำอาจารย์ผมก็นั่งรถเมล์นั่งเรือทั่วๆไปนะอาจารย์ครับผมก็โดยเฉพาะไอ้เรือ
อืม
ที่อาจารย์ว่าผมไม่เคยไปนะแต่ว่าผมนั่งเรือแสนแสบคลองแสนแสบเนี่ยโอ้โหชาวบ้านอาจารย์นี่
แสนแสบ
ต้องวิ่งขึ้นเรือปั๊บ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 แล้วไปอัดกัน
แย่งกันขึ้นเรือแย่งกันลงเรือลงเรือ
อย่างกับปลากระป๋อง อย่างกับปลา อย่างปลาลงเรือใช่แล้วก็อัดแน่นกันอย่างกับปลากระป๋อง
อืม
โดยเฉพาะช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับทีนี้เนี่ยพอมันอัดกันมาปุ๊บทีนี้เนี่ยมันก็เกิดเหตุอาจารย์
อืม อืม อืม
บางคนเนี่ยอาจจะโดนโดยไม่ตั้งใจหรือบางคนอาจจะตั้งใจนะอาจารย์นะ
อืม อ้าวถ้าโดนไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรเขาเอาโหสีได้เขาไม่ได้ว่าอะไรถ้าคุณตั้งใจนี่ถือว่าผิดเลย
ใช่ไหมฮะ อะไรครับ อ้าวอย่าง
ผิดกฎหมายเลยอนาจารเด็กอนาจาร
บางคนเนี่ยก็อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้อาจารย์แต่ผมก็เห็นเหตุการณ์อาจารย์คือเวลาขึ้นเรือไปปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องไปกระแสหาจุดที่ผู้หญิงยืนแหละ แล้วก็จะพยายามมองว่าผู้หญิงขึ้นไหนเนี่ยเข้าตาตัวเอง
ไอ้นี่เขาเรียก พฤติการเขาเรียกสันดานพฤติการสันดาน
นะฮะ อยู่ในสันดานมันเลยใช่ไหมอาจารย์
ไอ้เนี่ยสันดานมัน
อ๋อฮะ
อย่างนี้ดูกล้องได้ดูกล้องได้ว่าพฤติการบางทีมันก็แซะไปแซะกันไปไอ้นู่นไอ้นี่นี่ไอ้นี่เขาเรียกสันดานพฤติการมันเลว
ครับ ครับ คือ ใช่ใช่อาจารย์คือบางคนเนี่ยผมเห็นนะเอ๊ะพอมันยืนอยู่กับเราแท้ๆเลยพอสักปั๊บมันหายไปมันไปอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าผู้หญิงมันแต่งชุดสำนักงานเนี่ยมันก็ อย่างว่าเนี่ยก็วกว่าแม่อาจจะมีเปิดอกบ้างเล็กน้อยใช่ไหมบางคนเนี่ยก็อาจจะตั้งใจเอาข้อศอกไปโดนหน้าอกเขาเนี่ยบางคนก็
ถ้าตั้งใจติดคุก เอาติดคุกเขาเรียกอนาจาร
ครับ
แตะเนื้อต้องตัวเรียกอนาจารทำให้เขาอับอาย
ครับ
เอายิ่งไปกอดไปจูบไปลูบไปคำด้วยนะทำให้เขาอับอาย
ครับ ครับ
คุก
ก็แสดงว่าผู้หญิงที่โดนกระทำในขณะนั้นเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีดิ
คุณสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้ใช่ไหมอาจารย์
แจ้งความดำเนินคดีเลยอนาจารเลย
บางคนก็ไม่รู้จะทำก็ไปชอบไปนั่งรถเมล์หรือไปนั่งเรือเบียดมันจะได้ไปเบียดกับผู้หญิงคือโรคจิตไง
ไอ้เนี่ยเขาเรียกพฤติกรรมนี่ไอ้นี่ใช้ไม่ได้
พฤติกรรม ครับ
เอาเข้าคุกแจ้งความจะให้เจ้าที่ตำรวจลากคอเข้าคุกไป
ก็คือผู้เสียหายก็สามารถ และจะเอาหลักฐานไปแจ้งความอาจารย์
เอา มันมาโดนคุณขนาดนี้มันมาโดนนมคุณเนี่ยมาจับคุณจับจูบ
ไม่เวลาแจ้งความอ่ะมันก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมอาจารย์ถูกไหมฮะ
มีหลักฐาน
ตำรวจถึงจะรับแจ้งความถูกไหมอาจารย์นี่หลักฐานเราจะเอาจากไหนอาจารย์
ถูก เอาง่ายๆอย่างเงี้ยถามว่า ผมเนี่ยจะแจ้งความคุณเนี่ย
ครับ
อยู่ๆผมไม่รู้จักคุณเนี่ยผมจะแจ้งความคุณได้ไหม
ครับ ก็ไม่ได้ดิ
ถ้าคุณไม่มาทำกอดจูบลูบคำไม่มาจับมือผมอะไรผมเนี่ยคุณผมไม่รู้จักคุณเลยผมจะไปกล่าวหาคุณทำไมอันนี้พฤติการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
คุณเข้าใจไหม
ครับ
การที่ผมไปแจ้งความตำรวจเนี่ยให้จับคุณว่าคุณมาจับมือผมลูบผมมาจับนมผมเนี่ย
ครับ
มันต้องมีพฤติการ
จับนมฉันนะไม่ใช่จับนมผมนะผมไม่มีนม
จับนมฉันเนี่ยเอาจับนมผมก็ได้ผู้ชายแต่ผู้ชายก็อนาจารได้ทำไมเอาคุณมาจับเมื่อกี้คุณจับ
อ่ะ ก็ได้เหมือนกันเหรออาจารย์ อ้าวผู้ชายเอาโอ้โหอย่างเงี้ยผมจับ
ขาผมมาจับทำไม อนาจารได้
อันนี้อาจารย์
เอาผมดำเนินคดีเลยเดี๋ยว
ก็ได้เลยเหรอ
ออกจากเทปนี่ผมเรียก <laughs> ก็เสียหายว่าจับผมทำไม
ไม่ อ๋อไม่ได้เลยอาจารย์
ก็ได้หมดอนาจารหมดอ่ะทำไมไม่อนาจารอ่ะ
อ้าวผมนึกว่าผู้ชายด้วยกันมันถูกเนื้อต้องตัวกันแล้วถูกเนื้อต้องตัวกัน
เอาผู้ชายคุณมาถูกเรื่องต่อยผมทำไมอ่ะ
บางทีมันก็แหมจังหวะมันเหตุสุดวิสัยมันเบียดเสียดกันนะอาจารย์
เอาถ้าอันนั้นแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรเอาโหสีกันได้ไอ้ของกินได้แต่คุณตั้งใจมากอดจูบลูบคำผมมาคุณเป็นใคร
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อเสียได้ อ๋อ อ๋อ
มาเอาเลย
ก็แสดงว่านะอาจารย์นะคือถ้าสมมติเราแบบโอเคเรานั่งเรือเรานั่งรถเมล์ไปเนี่ยบังเอิญมันรถมันติดและอย่างคนมันเยอะมันเบียดเสียด
โอ้อยู่นั่น แสดงอะไรอ่ะ
อันมากมายเหมือนปลากระป๋องเนี่ยแต่เรา
ถ้าโดนนิดๆหน่อยๆคุณไม่ตั้งใจเอ้าพอรถมาเบรกปังเอาหลังคุณมากระแทกโดนนมเนี่ยคุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ก็ไม่เป็นไร เราไม่ตั้งใจอาจารย์
เอ้าแล้วมันเสียหายตรงไหน
แล้วถ้าแบบนี้สมมติถ้าแบบนี้บังเอิญผู้หญิงไปอย่างเงี้ยคุณตั้งใจว่าแต่เราบอกผู้หญิงเฮ้ยน้องพี่ไม่ตั้งใจนะแต่ผู้หญิงก็ไม่ฟังเราแต่ไปฟ้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับเราเนี่ย
ก็พิสูจน์กันดิพิสูจน์กันดิ
พิสูจน์ยังไงอาจารย์
ก็พิสูจน์แล้วขณะที่คุณผมเนี่ยยืนกับคุณเนี่ย
ครับ
รถมันเบรกหัวทิ่มกันหมดเนี่ยอย่างนี้ผมตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ครับ
คือมันไม่ใช่พอรถเบรกปั๊บคุณมือจับนมเลยบีบนมเลยไอ้อย่างนี้คุกดิ
โอ้
พอรถเบรกปังแล้วกระแทกนิดเนี่ย
อาจารย์พอเห็นอาจารย์ทำมือเนี่ยผมก็เลยนึกออกเลยอาจารย์ว่า
ก็ให้มันสมจริงสมจังดิเดี๋ยวคุณจะบอกอาจารย์
เดี๋ยว อาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คนเรามันมีผวากันได้
อัพ
มีแบบ
โอ้โห
คือเราไม่ตั้งใจอาจารย์
เอาผวา
เอาผวาสมมติว่า
เอาผวาไปบีบ
จังหวะมันได้อาจารย์
เอาจังหวะได้
จังหวะมันพอดีเป๊ะเลยสมมติว่าเราเรือมันนั่งหันหน้าเข้าหากันว่าอาจารย์
ผวา
เรืออันนี้ก็นั่งมาหาเราเรานั่งไปหาเขาคือเรือบางที่มันเป็นแบบนี้
ถูก
ช่วงจังหวะมันเบรกปั๊บแล้วก็
เบรกผวา
ไม่ใช่อาจารย์คือด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์เราเนี่ยพอเราจะสะดุดหรือว่าจะหกล้มอะไรเนี่ยเราต้องเอามือไปค้ำไว้ก่อนใช่ไหม
ไป ก่อน
บังเอิญไปค้ำกับไอ้เน่าของน้องผู้หญิง
นมเขา อย่างเงี้ยคุณค้ำบ่อยไหมคุณเนี่ยค้ำบ่อยไหม
ไม่ใช่
ไอ้โดนเปิดไม่มีไอ้คุณค้ำคุณไม่ได้ค้ำนี่คุณไม่บีบ
ไม่ใช่เบียร์อาจารย์
อะไร
คือพอมันไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วทำไง
มันไปแล้วก็มับเลยอาจารย์
มาคุกเลย
เอาเหรอฮะ
คุกเลยถ้าอายุเกิน15
ทั้งที่เรา
ปีหรือไม่เกิน15 ปีคุกเลยคุกเลยปรับ200,000เลย
อาจารย์ก็เราบอก
คุกไม่เกิน15 ปีปรับ200,000เลยถ้าอายุไม่เกิน15 ปีเนี่ย อะไรหัวเราะอะไรจะติดคุกจะหัวเราะอีก
ก็เรา ก็ ไม่ใช่
หัวเราะอะไร
ก็เราบอก
ถ้าไม่เกิน13 ปี ถ้าไม่เกิน13 ปีศาลไม่รอลงอาญาติดคุกเลยติดคุกเลย 1 ปีไม่เกิน15
ครับ
ปีปรับเป็นแสน
อันนี้คือในแง่ข้อกฎหมายไหมอาจารย์
ก็ข้อกฎหมายไง
มันเป็นแบบนี้
ก็คุยเรื่องกฎหมายข้อกฎหมายดิ
ทีนี้อาจารย์ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็
อะไร
ผมก็บอกกับทางศาลว่า ศาลที่เคารพ
อ้าวว่าไงศาลพูดถามว่าไง
ผมไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นเลยบังเอิญในเหตุการณ์วันนั้นศาลที่เคารพครับบังเอิญนะเนื่องจากเรือเนี่ยหรือว่ารถเมล์ที่ผมนั่งขึ้นมานั้นเบรกกระทันหันเลย และโดยสัญชาติของมนุษย์เรานะทนายเอ้ยถ้าทางศาลนะ ผมก็ต้องเอามือในไปค้ำเพื่อไม่ให้ตัวเองล้มถูกไหม ทีนี้เนี่ยพอจังหวะค้ำเนี่ยบังเอิญน้องผู้หญิงมันนั่งอยู่ข้างหน้าผมไงซึ่งมันนั่งหันหน้าเข้ากันและมือไอ้เจ้ากรรมผมก็ มันก็ไปค้ำตรงนั้นเขาพอดีไง
ล่ะ
แล้วมันจะให้ทำผมไงให้แต่ผมถ้าผมไม่เอามือครับผมก็เอาหน้าไปทำแทนน่ะ
ล่ะ ล่ะ
แล้วจะทำยังไงครับศาลที่เคารพ
อ้าวโอ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ยศาลถาม จริงเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์
อ้าวอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่คุณใช่ไม่ใช่คุณเอามือค้ำมันยังไง
ไม่ใช่
ศาลก็ คุณคุยกับศาลใช่ไหม
ใช่
เอาศาลถามว่าจริงเหรอจริงเหรอ
จริง
เอาจริงก็ติดคุก เอาจริงก็ติดคุกดิทำไมอ่ะ
เอ้า ก็มันเรื่องจริงก็เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจในศาลที่เคารพ
ไม่ตั้งใจมือทำไมคุณไปบีบนะเพราะอะไร
มันไม่เชิงบีบนะศาลก็คือ
ไม่เชิงบีบไปทำอะไร
ไม่ใช่คือช่วงที่จังหวะเราล้มไปครับมันก็พรึบ พอล้มพรึบไปเนี่ย
เดี๋ยวพรึบทำไมคุณ
ไม่โดยสัญชาตญาณของคนอ่ะของผมก็ต้องคว้าสิ่งต่างๆไว้ก่อนเพื่อป้องกันตัวเอง พอในช่วงมันคว้ามันก็ไปบีบนมน้องเขาพอดีไง
อ๋อ
ทีนี้ศาลที่เคารพครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะศาลนะ
ไม่ได้ใจครับผม
แต่ถ้าผมไม่เอามือไปค้ำอ่ะหน้าผมก็โดนของน้องเต็มๆอ่ะ
ถูก
ครับศาลที่เคารพเนี่ย
แหม ศาลเห็นด้วย
เห็นด้วยครับผม
แล้วทำไมเนี่ยเอามือไปโดนนมที่อื่นเยอะแยะไม่โดนอ่ะทำไมไม่ค้ำไหล่ค้ำหน้าค้ำอะไรทำไมนมเป๊ะเพราะอะไร
ศาลที่เคารพ คือ
พฤติการผมมันเลว
ไม่ใช่
มันเลวมันเคยทำอย่างนี้มาตลอด
ไม่ใช่เนื่องจากว่า
เนื่องจากอะไร
คือทิศทางลมหรือทิศทางที่นั่งเนี่ย
ทิศทางลม ทิศทางไอ้นั่ง
มันจังหวะมันได้พอดีครับศาลที่เคารพ
มา
อ้าวก็เรานั่งอยู่งี้เขานั่งเหมือนนั่งอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
รถเบรกปึ้ง
อย่ามาใกล้ผมผมจะ ดำเนินคดีคุณนะอาจารย์ผมนะ คุณผู้ชายอาจารย์นะถอยไป อย่าไป ใกล้ผมนะ
อาจารย์โอเคอาจารย์ในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยคือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ผมนี่ต้องโดนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ศาลจะดูว่าคุณเนี่ยศาลพฤติการมันมีบอก
วะ ครับ
ศาลท่านจะดู
ครับ
ว่าที่คุณทำเนี่ย
ครับ
มันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันรถมันเบรกไงเวลาเรือมันเบรกยังไงใช้
ครับ
อะไร
ครับ
ความเร็วเท่าไหร่
ครับ
ศาลเขาจะดูพยานแวดล้อม
ครับ
ไม่ใช่อยู่เอาคุณเข้าคุกก็ตารางนี่ไม่ใช่อยู่จะเอาคุณออกจากคุกตารางไม่ใช่ศาลจะดูว่าไอ้ขนาดที่คุณทำเนี่ยมันมีรถมาตัดหน้าไหมมันเบรกไหม
อ๋อ ครับ
ไอ้เบรกมันแรงขนาดไหนใช้เวลาวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ครับ
ศาลต้องดูพฤติการหมด
ครับ
ไม่ใช่พอเวลาคุณวิ่งไปรถก็ค่อยๆชะลอชะลอชะลอ ปั๊บ ปั๊บปั๊บคุกเลย คุก
ก็แสดงว่า ศาลก็ต้องพิเคราะห์จากพยานหลักฐานและสิ่งแวดล้อมต่างๆว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุเป็นเหตุสุดวิสัยจริงไหมเป็นเหตุ
ศาลเขาจะเอาคนเข้าคุกเนี่ยเขาต้องดูเรียบร้อยเขาต้องดูแวดล้อมทั้งหมดจะเอาคนเข้าคุกไม่ใช่เอาคนเอาเข้าง่ายๆ
ถูกไหมอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
ไม่อยู่ไอ้พูดแค่นี้เข้าคุกไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ศาลต้องดูพฤติการดูไอ้นี่มันเลวดูมีประวัติเคยทำมาไหมกิติเคยจับใครมามั่งเคยทำอะไรมั่งศาลก็จะดูประวัติอะไรทั้งหมด
ครับ ดูย้อนหลังไปเลยใช่ไหม
เอ้าก็ดูย้อนหลังที่คุณมีพฤติการอะไรแล้วก็ขณะที่คุณทำเนี่ยศาลก็ต้องดูว่าพฤติการอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจริงหรือไม่จริงพฤติการมันนี่ควรที่จะเบรกปั๊บโดนนมพอดีแทนที่มึงจะจับไหล่เขาจับหน้าจับอะไรทำไมมึงไปเอามือไปโดนนมเขาว่าเพราะอะไรศาลก็ต้องดูดิ
ครับ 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 ต้องดูด้วยก็อาจจะต้องจำลองเหตุการณ์ให้ผมไปทำใหม่ไหมอาจารย์
ก็ใช่ทำใหม่ก็ยิ่งติดคุกใหญ่
<laughs> ผมนึกว่าไอ้ คุณต้องไปอะไรนะเรียกอะไรไอ้เวลา
ทนายเขาอาจจะให้คุณทำให้ดูแต่ว่าไม่ใช่ทำดูกับไอ้นมนั้น
อ๋อ อ๋อให้ทำ
เขาอาจจะมีหุ่นจำลองไหน
อ๋อจะลอง
คุณเบรกในเมื่อรถเนี่ยวิ่งกว่า20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เบรกนิดเดียวแค่นั้นทำไมคุณ
ครับ
จำหน้าไปเพราะอะไร ฮะเพราะอะไร คืออะไร
ไม่ใช่อาจารย์ คือบางครั้งบางทีอาจารย์ก็คือหลักเราไม่ดีอยู่แล้วไง
เอาหลักคุณไม่ดีก็ไปอยู่ในคุกสิ
หลัก ไม่ใช่คือหมายว่าเรานั่งหลักไม่ดีอยู่แล้วคือหลักคือการนั่งของมนุษย์ของคนเรามัน
คุณไม่ต้องมาแก้ตัว เข้าคุกไปคุณกำลังจะแก้ตัว
<laughs> ก็แสดงว่า ก็คือสรุปได้ว่าก็คือว่าโอเคศาลก็ดูจาก
พฤติการ
พยานพฤติการและก็สิ่งแวดล้อมว่ามันสมควรที่คุณจะแสดงพฤติการแบบนี้ไหม
สมควรไปอยู่ในคุกไหม
ถ้าไม่สมควรคุณก็รอดตัวไป
รอดตัวไปแต่อย่างนี้คุกเขาคุกหมด
ถ้า ส่วนใหญ่คุกใช่ไหมอาจารย์
เขาส่วนใหญ่คุก
ก็คุณจงใจ
พฤติการ ก็คุณไปโดนของสงวนเขาไปจับเต็มที่เลยอ่ะ
<laughs>
เอาแล้วเขาถามว่า ที่หนูเขาถามฝ่ายผู้หญิงนะ
ครับ อ๋อต้องเอาผู้หญิงต้องไปด้วยวันนั้นใช่ไหม
อ้าวคุณไม่เอาผู้หญิงไปแล้วผู้หญิงก็จะรู้ <laughs> ความหนักเบาที่คุณจับอ่ะก็จะรู้เรื่องอ่ะ
<laughs> เอาเหรอเขาต้องบอกเราใช่ไหมเอ้ยคุณจับหนัก
อ้าว เขาเป็นโจทย์แจ้งความดำเนินคดีคุณเขาไม่ไปเหรอ
อ๋อเขาก็ต้องไอให้การต่อศาล
ไม่ใช่โจทย์เขาแจ้งความคุณเขาไม่ไปเหรอ
เอาต้องไปดิ
อ้าวก็ต้องไปดิ
ใช่ไหมเขาก็ขึ้นให้การให้ศาลเลย
อ้าวเขาต้องขึ้นด้วยกัน
ว่าวันนั้นน่ะหนูนั่งอยู่ในรถเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็
หนูไอตอนรถเบรก <laughs> รถเบรกเนี่ยมันแตะแล้วมันจับแล้วมันบีบศาลต้องถามโจทย์ดิ
โอ้ละเอียดนั้นเลยอาจารย์
อ้าวศาลไม่ถามโจทย์แล้วจะรู้ได้ไงวะ
ถามละเอียด
คุณนี่หาทางออกจากคุกเลย
สรุปอีกนิดเดียวครับก็คือว่า ถ้าคุณอยากรู้กฎหมายนะครับก็ให้ดูรายการคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านกับทนายอนันต์ แย้มเกษรนะครับ ถ้ารู้แล้วมีรู้เรื่องข้อกฎหมายแล้วเราก็ กดไลค์กดแชร์นะครับส่งให้เพื่อนๆหรือญาติพี่น้องเราดูด้วยว่าในข้อกฎหมายอะไรทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงนะครับจะได้ความรู้นะครับเพราะว่ากฎหมายมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับบางคนเผลอเลอเข้าไปอาจจะตั้งใจหรือโดยไม่ตั้งใจนะครับก็จะได้ความรู้ตอนนี้ไปบอกกับเพื่อนบอกกับพี่บอกกับญาติกับน้องเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าทนายอนันต์ แย้มเกษรนะครับแล้วก็ช่อง Facebook นะครับพิมพ์คำว่าคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านนะครับ ก็แค่นี้ ก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานทั้งผมและทางอาจารย์เพื่อที่จะได้นำความรู้เกี่ยวเรื่องข้อกฎหมายที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับมาตีแผ่มาบอกกล่าวมาแนะนำนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เอาความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับก็สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ
ครับ ใช่ครับผมครับ
อย่าไปทำเรื่องอนาจารให้เขาเสียหาย
ครับ
ทำให้เขาอับอาย
ครับ
อย่าไปทำ
ครับอย่างวันนี้อาจารย์ผมก็ได้ข้อยันเวลาล้มนะอย่าไปเอามือค้ำนะฮะต้องเอาหน้าค้ำเลยได้ไหมอาจารย์
ยิ่งหลายปีใหญ่เอาหน้าเขาไปยิ่งหลายปี
เอาไม่ได้เลยอาจารย์
อ้าว พฤติการ ก็พฤติการทำไมต้องเอาหน้าไปค้ำวะ
เอา ก็อาจารย์มันเหตุสุดวิสัยอาจารย์
เหตุสุดวิสัยเอานั่นเราไม่เป็นไร
มันพอดีจังหวะมันพอดีอาจารย์
เอาพอดีจังหวะใช่ไหม
จังหวะพอดีเป๊ะเลย
อ๋อทำอะไรก็ไม่ได้
ครับจังหวะ
ขอความกรุณาอยู่ในคุก
ครับ อย่างนี้เราลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันก่อนที่ผมจะโดนคุกมากกว่านี้นะอาจารย์นะ
เอาละครับ ครับโอเคครับ
นั่นก็ลาก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสนะอาจารย์เดี๋ยวจะเพิ่งผมพูดจะไม่จบ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ เอายังไม่จบอ่ะผมจะลาแล้ว
เอาเลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้านะเดี๋ยวเราเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ